เทรด Blitz Exnova ด้วยสูตร Sniper กับ Indie Fractal จะได้ผลหรือไม่ไปดูกัน คลิปนี้ยังใช้สูตร Sniper ในการเทรด Blitz Option ห้า วินาทีนะครับ แต่ผมเปลี่ยน indicator เป็น Fractal นะครับ การใช้สูตร Sniper เทรดด้วย indicator Fractal เป็นไง ไปดูกันนะฮะ อ่ะก็เดี๋ยวมาดูประวัติการเข้าเทรดก่อนนะครับ นี่นะฮะ ผมเข้าเทรดเมื่อสักครู่ครับหกโมงสี่สิบสี่นะฮะ ก็ทำกำไรรัวๆนะครับ จบที่ไม้หนึ่งอยู่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าออเดอร์ให้เพื่อนดูแล้วกันนะครับ นี่นะ Fractal คือถ้าลูกศรสีแดงแบบนี้ฮะ ให้เพื่อนกด call นะครับ แต่ถ้าลูกศรสีเขียวแบบนี้ให้กด put นะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับ ตอนนี้ยังเป็น sideway อยู่นะ เพราะว่าลูกศรออกถี่ๆเลยนะครับ อ่ะแบบนี้นะฮะ กดลงครับ อ่ะผมจะกดรัวเลยฮะ น่าจะเกินห้าออเดอร์ครับ อ่ะเรียบร้อยไหมครับ อ่ะเรียบร้อยฮะ สูตร Sniper นะ สามารถกดได้เกินห้าออเดอร์นะครับ เพื่อนๆจะกดรัวๆแบบผมก็ได้นะ แต่ก่อนเข้าออเดอร์เพื่อนต้องมั่นใจนะครับ เข้าไปฝึกในบัญชีทดลองเยอะๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าออเดอร์ให้ดูอีกนะฮะ อ่ะตอนนี้สีแดงครับ กดขึ้นนะ อ่ะผมเข้ารัวๆฮะรัวเลยครับ น่าจะเกินห้าออเดอร์ครับ อ่ะก็จะมีถูกบ้างผิดบ้างครับ แต่รับรองว่ากำไรแน่นอนฮะ นี่นะ ผิดไปสี่ครับ ผิดไปห้าฮะ ไม่เป็นไรครับ อีกหนึ่งรอบครับ เข้าที่เท่าเดิมครับ หนึ่งหนึ่งสองฮะ เราจะไม่ทบนะครับ อ่ะ ลงฮะ อ่ะ รัวๆครับ ลงฮะ ลงฮะ ลงไหมฮะ อ่ะ มาดูประวัติครับ เห็นไหมฮะ ผิดไปหนึ่งออเดอร์ครับ ที่เหลือถูกหมดเลยนะฮะ อ่ะ อีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับ อ่ะ ตอนนี้ลูกศรแดงมาครับ ก็กดขึ้นครับ อ่ะ ต้องระวังครับ ลูกศรหายแบบนี้ฮะ ลูกศรหายครับ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยว อันนี้ผิดเท่าไหร่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ผิดไปเจ็ดออเดอร์ครับ อ่ะ ลูกศรสีแดงมาครับ ไปครับ อ่ะ ผมรัวเลยฮะ รัวเลยครับ รัวเลยครับ อ่ะ โอเคฮะ เห็นไหมครับ เข้ารัวๆครับ เพื่อสังเกตจากเครดิตผมก็ได้ฮะ ตอนนี้เครดิตเท่านี้ครับ เดี๋ยวเข้าให้ดูฮะ นี่ครับ แดงครับ ไปครับ เขียวครับ ร้อยขึ้นอย่างเดียวครับ ขึ้นไปฮะ ขึ้นไปครับ ขึ้นไปฮะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยฮะ แบบนี้ ดูออเดอร์ครับ มีเสมอบ้างครับ อ่ะสำหรับเทคนิคนี้นะครับ เพื่อนๆก็เอาไปปรับใช้ได้ครับ แต่แนะนำให้เพื่อนเข้าทีละห้าออเดอร์ครับ แล้วก็เดินเงินนะครับ ใช้ตารางการเดินเงินของคุณเบสวิวนะฮะ ไอสองก็สองสามหก แบบนี้จะ control ได้ง่ายกว่านะครับสำหรับเทคนิคอื่นๆเพื่อนๆก็ไปย้อนดูในช่อง ZtartUp ได้เลยนะครับ